สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Labyrinth of Luna ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG เนาะให้เราจัดทีมไปต่อสู้ตามด่านนั่นเองนะครับ ตอนนี้จะเปิดทดสอบอยู่บน Store จีนนั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันยังโหลดได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเกมมันจะมีจำกัดในส่วนของการโหลดด้วยนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากแจ้งผมด้วยกันละกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ตัวละครก็จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ เวลาเข้าไปต่อสู้เนี่ย มันจะเป็นตัวแบบหัวโตๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนเลยละกันนะครับ มากดเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะเป็นช่องทางลัดเนาะนะครับ มีให้เราเข้าไปต่อสู้แบบด่านแบบนี้ครับ อีกอันนึงนะครับที่มันจะมีเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับอ่ะมา ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านสองขีดเก้าแล้วนะครับ มาจัดไปครับ กดเข้ามาดูนี่ฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นศัตรูที่เราจะต้องเจอนะครับ ผมตามนี้ ส่วนด้านล่างก็คือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ เวลาต่อสู้เสร็จแล้วนะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับอืมในส่วนของการต่อสู้ก็มันจะเป็นแบบว่าเอ่อมันมีแบบออโต้อยู่นะครับให้เราต่อสู้อะนะครับผมนี่ฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตัวละครครับ ฝั่งนี้คือตัวละครของเรา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือฝั่งตรงข้ามนะครับผมส่วนด้านล่างก็จะเป็นการแบบว่าเอ่อสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้เลยนะครับ เราจะเอาตัวละครตัวไหนลงตัวไหนเข้านะครับผมก็สลับได้เลยนี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับเนี่ยกดลงได้เลยนะครับ อืมก็ผมเอาตัวนี้ยืนหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มายืนไว้ข้างหลังนะครับนี่ฮะสลับได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสลับอะไรแบบไหนยังไงนะครับอ่ะกดไปชึบนี่ครับอ่าทีนี้รูปแบบการต่อสู้ก็เนี่ยครับสามารถเร่งความเร็วได้นะครับผมแล้วก็กดออโต้ด้านบนตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดเอ่อให้มันเอ่อแบบเองก็ได้นะครับผมโดยการแบบว่าคือมันต่อสู้อ่ะต่อสู้เองอยู่แล้ว แต่ว่า skill อ่ะมันจะกดแบบอัตโนมัติกับไม่อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าจะให้มันกดแบบไหนนะครับ อยู่ที่ว่าเราว่างหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมมันจะต่อสู้แบบนี้นะครับอ่าช่วงนี้ที่มันทดสอบอยู่ก็แจกค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันด้วยนะครับไหวหรือเปล่าวะนี่ฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายของตัวละครหลักนะครับ ที่มันมีเอ่อยืนโชว์อยู่ตอนที่เราเข้ามานะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับที่มันแบบอยู่ด้านซ้ายของจอด้านล่างนะครับเอ้ยตัวละครผมตายตัวนึงโอ้ไม่โอ้เรียบร้อยก็ยังชนะอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเออรูปแบบการต่อสู้จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเรียบร้อยได้ของรางวัลมาแล้วก็ได้เพชรมาด้วยอ่าประมาณนี้นะครับเออเดี๋ยวผมจะพาเปิดกาชาเลยดีกว่านะครับค่อนข้างที่จะแบบได้มาเอ่อค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในส่วนของกาชานะมาเดี๋ยวกดออกก่อนแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวค่อยสู้เออ ก็ตัวเกมก็สามารถที่จะอัพกงอัพเกรดตัวละครตัวละครได้นะครับ เหมือนเกมอื่นๆแหละ แล้วก็นี่ครับสังเกตว่าจะมีด้านล่างตรงนี้ครับ นี่เป็นระบบ Idle นะครับที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออนไลน์แบบอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเก็บเลเวลให้ แล้วก็หาคงหาของให้นะครับ เมื่อกี้ผมเข้ามาเนี่ยเลเวลพุ่งกระฉูดเลยนะครับ เพราะว่าผมเอ่อเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนี่ยกดปุ๊บนะครับรับของแบบนี้ฮะนี่เห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับผม นี่ของก็จะเข้าตัวเราไปนะประมาณนี้ครับในส่วนของระบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกาชากันดีกว่าครับเอ่ออันนี้นะกดเข้ามาครับอุ้ยไม่ใช่อันอันนี้อันนี้อันนี้เออเนี่ยครับเอ่อตอนนี้เนี่ยผมมีแบบไอตั๋วเปิดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่ามาลองเปิดกันเลยดีกว่านะครับด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับที่จะให้เราหานะครับมีสูงสุดถึงระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเปิดหาแบบตามเนี้ยนะครับผมเออมันจะมีใช้แต้มแบบนี้ครับด้านล่างแบบนี้ครับแต่ว่าแต้มผมยังไม่พอนะครับถ้าเปิดแบบครั้งเดียวเนี่ยหกร้อยส่วนจะเปิดแบบห้าครั้งเนี่ยก็จะเป็นแบบใช้ สามพัน นะครับเออไว้สะสมไปก่อนนะฮะมาลองเปิดดูครับนี่จัดไปสิบครั้งครับผม มีโคตรเยอะเลยนะฮะหมุนหน่อยนิดนึงชืบชืบชืบโอเคประมาณนี้ อ่าจัดไป ดูซิว่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า มาแล้วครับปึ้ง โอ้ไม่น่ามีว่ะมีแต่ เอส อาร์ อย่างเดียวนะครับ นี่ครับตัวละครที่เราได้มาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวไหนที่ได้มาแบบว่าซ้ำกันนะครับมันก็จะกลายเป็นเศษชิ้นส่วนอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะอ่ะเรียบร้อยนี่ครับ โอเคนะครับเปิดอีกดีกว่ามาจัดไปขอ เอส เอส อาร์ หน่อยดิโอ
劇団の道化師
้ไม่เนาะ
アリスよ。
ไม่กรอด โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก <laughs> เหลือกี่อันไม่รู้แต่มีเป็นร้อยนะรู้สึก
私はラー
เออ เปิดไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ย เอส เอส อาร์ ก็ออกยากเหมือนกันเนี่ยเรทมันอะ
よくも私を
ไม่ใช่ว่าแบบง่ายๆนะครับ เออโอเคเป็นเศษชิ้นส่วนไปอีกสักรอบที่นี่ไงมาแล้วเออของจริง
おや、
เอส เอส อาร์ มาแล้วครับเป็นสีส้มๆอ่ะ
漁師様。
อ่ะนี่ครับผมโอ้สุดจัดนี่
電子軍団団長ローセリア。
โอเคแจ่มเลยครับ เรียบร้อยอ่ะพอครับผมเหลือหกสิบสองใบโคตรเยอะนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเอ่อตัวละครกันนะครับซึ่งก็อ่าอันนี้จะเป็นกระเป๋านะนะครับกดเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยฮะเศษชิ้นส่วนที่เราเปิดมาได้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็ของต่างๆนะครับมันก็จะมีแจ้งไว้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อแบบตลาดอะนะครับขายของนะครับเราสามารถใช้แต้มหรือว่าเงินนะครับหรือเพชรก็ได้นะครับมาแลกซื้อจากตรงนี้นะครับผมอืมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตัวละครหน่อยตอนนี้เรามีตัวละครค่อนข้างเยอะแล้วนะนี่ครับดูดิเห็นไหมเยอะมากนะครับตัว เอส เอส อาร์ คือตัวนี้นะครับผมก็กดติ๊กที่ตัวละครครั้งหนึ่งนะครับมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้ซึ่งเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับเนี่ยกดอัปเกรดเลย
魔力の魔力の。
เห็นไหม อ่า อัพเลเวลครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เมื่ออัพถึงระยะหนึ่งนะครับ มันจะอัพเลเวลไปต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะอัพเลเวลต่อ เราจะต้องทำการใส่เจ้านี่ลงไปครับ เรียกว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ เนี่ย เพื่อที่จะแบบปลดล็อกนะครับ อืม ปลด limit นะฮะ อ่า ตอนนี้ก็อัพเลเวลต่อได้แล้ว เห็นไหมครับ อัพต่อกันไปเป็น เอ่อ เลเวลยี่สิบ ต่อได้แล้วนะครับ คือมันต้องใช้แต้มใช้อะไรในการอัพตลอดอะนะครับผมประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ถ้าเกิดจะอัพอีกก็เนี่ยตามนี้ครับ ก็ต้องปลดล็อกเห็นไหม นี่ครับผม นี่ อ่า เรียบร้อย แค่นี้นะครับ แล้วก็จะอัพต่อได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ลองเข้ามาดูนะครับ อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจลองดูแล้วกัน น่าจะเป็นการเพิ่มดาวนะ นี่ไง ว่าแล้วนะครับ ก็ระดับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ โอ้ เหมือนจะมีปลดล็อกอะไรสักอย่างด้วยนะครับ เรียบร้อยนะ อันนี้ยังไม่เปิด ส่วนด้านล่างก็คือ เอ่อ เหมือนกันเป็นการตีบวกหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ จะต้องใช้เศษชิ้นส่วนของตัวละครด้วยนะครับ อืม หลายๆตัวก็น่าจะอัพได้แล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามีเศษชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับผม อืม ตัวนี้ได้ปะ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ เนี่ย ระดับ เอส อาร์ และพวกนี้ก็ลองเข้ามา เอ่อ ทำการ เอ่อ แบบ อัพดูนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ กดเข้ามาเราสามารถที่จะทำการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้เลย จะเอาแทนตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว support นะที่ได้มาตัวเป็น เอ่อ เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับ ก็เอามาแทนตรงที่ใดที่หนึ่งนะครับ เราอยากจะแทนตัวไหนเราก็แทนได้เลยนะครับ เอาสมมุติเอามาแทนตัวนี้นี่ฮะ กดชึกเข้าไป นี่เห็นไหม ปึ้งเนี่ยเอามานะว่านั่งตรงนี้นะครับ อืม คือมันลงได้แค่นี้นะในส่วนของตัวละครน่ะนะครับ ลงได้ไม่หมดนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีแบบ เอ่อ เหมือนเป็นยังไงปลดล็อกนู่นนี่นั่นอีกนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับผม ทีนี้เราก็มาดู เอ่อ ที่เหลือกันหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ กดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบด่านให้เราเข้าไปนะครับ นี่ครับ กดเข้ามาปุ๊บนะฮะ ชึบ นี่ แล้วก็สามารถที่จะแบบจัดทีมลงไปก่อนได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนลงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลงมาแล้ว มันจะเป็นแบบว่าให้เราเดินตามช่องอะนะครับผม อืม คือเดินตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับ เลือดมันจะลดลงนะ ถ้าเกิดเราโดนตีอะนะครับ ก็เดินสลับสลับไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าเราจะเจอแบบที่เพิ่มเลือด หรือว่าเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ เจอแบบสกง skill เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบ ช่วยเพิ่มแบบความสามารถให้เราขึ้นมาได้เนี่ย แล้วก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เลือกพวก skill เลือกพวกอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มความสามารถตัวละครเราไปนะครับ เพื่อที่จะแบบไปต่อสู้ในด่านต่อๆไปนะครับ เนี่ยเป็นช่องๆแบบเนี้ย แล้วก็เลือกช่องเดินแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ครับผม อืม อ่า ถ้าเกิดเจอแบบพวกที่แบบ เอ่อ จะให้เราไปโจมตีมันก็จะพาเข้าฉากไป แล้วก็ไปทำการโจมตีเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการโจมตีแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ กดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่เห็นไหม ชึบ อ่า แล้วมันก็จะตัดฉากเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะต้อง เอ่อ ไปทำการต่อสู้นะครับผม นี่ฮะ มาแล้ว เห็นไหม ก้าวตัวละครลงไปเลย นี่ครับ ชึบ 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 โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบทำการสลับอะไรนะ เนี่ยครับ เอาลงไป เอ่อ ตัวนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนสลับก่อน อ่า ชึบชึบ วางตรงนี้ โอเค อ่า นี่แหละ โอเคสุดนะครับ แล้วก็กดสู้เลย นี่ มันก็จะสู้แล้วครับ ตัว เอส เอส อาร์ มาใหม่หนึ่งตัว เร่งความเร็วหน่อยนิดนึง นี่ นี่ สบายชิวๆนี่ฮะ ตัว support ครับ เอส เอส อาร์ มาใหม่ โอ้ย สบายมาก นี่แน่ เรียบร้อย อ่า นี่ครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ลองมาดูแล้วกันนะจ๊ะ เออ อ่ะ โอเค จัดไปครับ เหมือนจะมีให้เราไปต่ออีกนะนะครับ เราก็สำรวจต่อได้ หรือว่าถ้าเรา ถ้าเราแบบขี้เกียจสำรวจแล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบบทพูดของมันนะ ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีให้ตอบคำถามนิดนึงนะครับ ผมก็กดๆไปเหอะนะ ภาษาจีนนะ อ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะครับผม อ่ะ กดออกแล้วกันนะครับ กดปุ่มสีแดงนะ เวลาออกแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ฮะ แล้วก็กดปุ่มนี้อีกทีนึงนะครับ มันก็จะพาเราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ผมแค่นี้เองนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายของจอตรงนี้ครับ กดเข้ามาดูนี่ฮะ ก็จะเป็นพวกความสำเร็จนะครับ ก็มากดรับของรางวัลนะครับ อ่า โอ้โห ดูดิ ได้เพชรอีกแล้วนะครับผม คือช่วงนี้เกมมันแจกเยอะ เพราะว่ามันเป็นแค่โค้ด beta ไงนะครับผม ถ้าเกิด open เมื่อไหร่ก็นะ <laughs> นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ใช้แต้มในการแลกได้นะครับ ลองกดเปิดดูแล้วกัน นี่ฮะ ชึบ นี่ครับ ใส่เข้าไป ชึบ ชึบ นี่ประมาณนี้ อ่า นี่ครับ มันจะแลกมาเป็นเงินแบบนี้ครับผม อ่ะ ก็คร่าวๆนะครับผม ส่วนซองจดหมายเนี่ย ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมารับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรับหมดแล้ว แล้วก็มีให้ add พง add เพื่อนด้วยนะ นะครับ ใครมีเพื่อนก็มา add ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ ยังไงก็คร่าวๆแล้วกันในส่วนของตัวเกมนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ลองไปโดดดูนะสำหรับตัวเกมนี้ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าแบบหมดสิทธิ์ในการโหลดแล้วลองดูแล้วกันนะครับอ่ะไปละสวัสดีทุกคนครับผม